สวัสดีครับ เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สามทิดแชนแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดช่วงเช้าๆ พี่น้อง ครับ มื้อนี้สามทิดมาทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องแต่เช้าแน่ครับ ก็ว่าสิพาพี่พาน้องออกมาไฮ่มานาล่ะครับ มาเบิ่งตงเบิ่งรอบคือเก่าล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพิเศษแน่จักหน่อย เพิ่มเติมขึ้นมาแน่จักหน่อยก็คือ สามทิดเอาแงบกบมาใส่ลองเบิ่งไว้ครับ เอามาใส่ไว้ลองเบิ่งเนาะ อีปูกำลังไต่ครับ เอามาใส่ไว้บ่หลายหลังดอกพี่น้อง ห้าหลัง กับปลาเข็งที่ได้มาจากรอบหน้าโคกนั่นละ สามทิดเก็บไว้ ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเหยื่อครับ เหยื่อกะสับเอาแล้วครับ บ่แม่นเหยื่อสดดอก อีปู ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 กว่าครับ ตี 5 40 กว่านาที ใกล้สิ 6 โมงแล้วล่ะ กับบรรยากาศเช้านี้ หมอกกะหนาคือเก่าครับ อากาศเย็น เย็นกว่าเมื่อวานนะครับ ส่งเย็นลงอยู่ บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าๆ พี่น้อง ไปเบื้องหลังนี่กันเลย ก็ใส่ไว้ใกล้ๆ เนี่ยครับ อยู่ทงม่องนี่ละ อยู่ทางข้ามไปนี่ละ อยู่ก้นฝายนี่ละ ใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับ เพราะว่าเห็นกบมันเต้นอยู่บ่เซาครับ ช่วงนั้น ตั้งแต่มาใส่เบ็ดพุ้น คือเป็นเงียบๆ บ่มีหยังดอกพี่น้อง มีมันเต้นแล้ว บ่มีหยังครับ โอ้ มีอยู่ มีอยู่ ปลาค่อก็มี กบก็มีครับ นั่น มีกบน้อยตัวหนึ่ง นั่น นั่น อ้าว เป็นเงียบๆ มีปลาค่อ มีกบ มีปู สามอย่างเลยครับ นี่ นั่น กบน้อยตัวหนึ่ง ปลาค่อนั่นตัวหนึ่งตายแล้วครับ กับอีปู ไป เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงปุ๋ยไปก่อน เดี๋ยวก็จะค่อยเอาไปเทอยู่พุ้นครับ อยู่หน้าทุ่งพุ้นละ อ่ะ จอดรถไว้นี่ละ จอดรถไว้เลาะหม่องสถานที่ก่อสร้างนี่ละ ย่างลัดไปนี่ ย่างลัดไปป่าอ้อยไปทุ่งนาของเจ๊ทองนี่ครับ เพราะว่าสามทิดใส่ไว้ข้างป่าอ้อยนี่หลังหนึ่ง เขาเพิ่นงามปีนี้ครับ เขายายทองเขาประตุกงาม ของเพิ่นมันเกิดดีครับ น้ำในป่าอ้อยก็แห้งแล้ว สามทิดเห็นมันแห้ง น้ำแห้ง น้ำขอดแล้วก็อากาศมันร้อนจังซี่แหละครับ ก็เลยเอามาใส่ไว้ น้ำมันแห้งลงเร็วปีนี้ พูนหลังหนึ่งอยู่ในพุ่น หกมันหยังมันสิกล้าเขามากินบ่ นี่ครับหลังอยู่ใน ไปเดี๋ยวข้ามไปเบิ่ง สั้นๆแน่เด้อครับข้าม น้ำมักจับก่อน เฮ้ยบ่มีหยังดอกพี่น้อง มีแต่บักหอยมีแต่ หยังเขามากินปลาครับนี่ นี่ แต่หอยครับบ่มีครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดไว้ก่อนพี่น้อง ไปครับบ่มีหยังล้างนี่ไปกันต่อ ยากจังน้อยพี่น้องเพิ่นอ้อม หัวไว้ ปลูกอ้อย ทุกปีมันก็พอได้อยากได้กินอยู่นั่นล่ะครับกบ ต้องใส่แงบใส่หลอบเนาะครับทางบ้านเอื้อนแงบแงบกบแงบกบ ว่าไม่ก็คือไม้เนาะพี่น้องเนาะ มอง3 ปีขึ้นหลังนะครับ2 ถึง 3 ปีขึ้นหลังนี่แหละ มันสิมีอยู่ปีหนึ่ง ช่วงนั้น แงบกำลังระบาดนะครับ ปีนั้นกบหลายอีหลีพี่น้อง สามที่กับเกิดมาผมก็เคยเห็นกบหลายปีนั่นแหละ ไอ้ว่าแงบแงบกบรอบกบอยู่น้ำตลาดนี่ขาดตลาดเลยครับแถวบ้านนะครับ เพราะว่า คนไปหาซื้อมาใส่ครับ ใส่ไปใส่ก็ได้ครับ กบแงบรอบปีนั้น นี่ครับบุว่านสามทิศมาตัดหญ้าทันแท้แล้ว ตัดได้ บ่หลายดอกครับตัดได้ ฟังข้างล่าง อีกมือนึง ถ้าตัดเมื่อมือก็คือสีบ่แล้วก็ย่างหน่อยครับตัดอีกมือหนึ่งมืออื่นสามทิศหยุดงานครับว่าสิมาตัดมืออื่นให้มันแล้ว เพราะว่าเมื่อวานตัดแต่ช่วงเช้าเนาะครับ ตัดหญ้าแต่ช่วงเช้า ช่วงอัน แรงไปตัดอัน ทำความสะอาดสวน อยู่หน้าโคก นี่ครับตัดตั้งแต่ริมๆจังสีก่อน จังสีว่าท่านได้ตัดครับ เขากะ นี่ครับเขาซุ่มวานก่อนงามท่วมหัวพุ่นครับ แต่ว่าอันนั้นซุ่มวานรอบสองครับนั่นจังสัตว์พี่น้อง น้ำมันขังมัน แซ่หลาย ตัดพอมันเฮาย่างเฮาหยังมาไฮ่มานาง่ายครับ มันหก นี่เป็น ส่วนทางนี้สิเป็นของป้าตุกดอกอ้อย สามทิดที่ฮอดนี่ครับ พอเรื่องมันแยบกบบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายอีหลีปีนั้น จนบ่อยากนะครับ มันถืกหลาย ใส่ไว้นี่ถืกแต่ละหลังนี่เป็น 10 ก็มีครับ บ่ได้เว้าโพดเด้พี่น้อง กบมันเข้าไปกินเหยื่อกินปลานะครับ เป็น 10 นี่น้ำมันอัดบ่อยู่ครับหม่องนี้ หลายอีหลีปีนั้นครับ กบผู้ใดไปใส่ก็ได้ ว่าแท้ทางโคกครับ ทางหน้าโคกสามทิดอะ จนว่าแงบกบรอบกบอยู่นำตลาดนี่ขาดตลาดเลยครับ มันหลายแฮง กบ ปีนั้นเพิ่นเอามาขายใหม่ๆนั่น 4 อัน 100 ครับ อันสั้นเด้ครับ บ่แม่นอันยาวเด้ รอบกบแงบกบอันสั้นนะครับ 4 อัน 100 อันยาวน่ะ 3 อัน 100 ครับ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง ปีถัดๆมาก็บ่ใครมีเลยครับบัดนี้ กบมีพอได้อยากได้กิน หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้ หลังนี้ก็เงียบ เงียบดอกครับ เห็นน้ำมันนี้ บ่มี บ่มี นี่ครับ เงียบก็ยังอยู่ ไป ช่วงนั้นสามทิดพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดนั่น เห็นมันเต้นกันเนาะครับ ก็เลยเอามาใส่เบิ่ง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่พุ่น หลังหนึ่งอยู่พุ่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งตรงก่อนครับ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว ตัดหญ้าออกแล้วก็งามหูงามตาอยู่ครับ หญ้าหกแฮงคันนี่ เอาลอบมาใส่ไว้หลังหนึ่ง ลอบน้อยนะครับ มาเสียบมาใส่ท่อเนี่ย แล้วมันเข้าท่อบ่หลม เนี่ย ไปละ นี่ครับ ใส่ไว้หลังหนึ่งอยู่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน คือเป็นเงียบๆ คือเป็นเงียบๆ โอ้ย มีแต่บักหอย กับปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาค่อสองตัวครับ นะ ปลาค่อสองตัว เอา เดี๋ยวขอเอาปลาค่อใส่ถุงก่อนครับ ปนหนึ่งพอดีเลยนี่ ไปเติมกัน หาเตียอยู่ในตรงมันถืกครับ เอาปูเอาปลาเรียบร้อยแล้วครับใส่ไปคือเก่านี่แหละ หาเทียมี ปลาเข็งปลาคอมาถือก เพราะว่าน้ำมันเป็นคุ้นๆอยู่พี่น้องมันคือทรงมีปลาดินอยู่ไฮ่นี่เพราะว่าเขาก็สิลงมา หาไฮ่นี่เนาะครับไฮ่นาตรงนี่ ไปเบิ้ง รอบกบอีกสองอัน อันนี้เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเก็บมาเลยครับ ว่านสามทิศออกมาใส่คำๆครับกินข้าวแลงแล้ว ก็เลยบ่ได้พาพี่พาน้องเข้ามาใส่ ลองเบิ่งสุดดอกอันนี้ก็บ่มีหยังดอกครับเป็นเงียบๆโอ้ย มีตัวเดียวนั่นบ่ให้พี่ให้น้องเขาเห็น เดี๋ยวล้างทำความสะอาดไปเลยครับ เอาไว้นี่ซะก่อน มาเสียน เห็ดเบ็ดเงียปูมาใส่น้ำห่วยนี่จาก10หลังครับ แต่ว่า ขั้นเบ็ดดวงเบ็ดนั่นมีแล้วล่ะ แต่บ่ท่านได้ผูกได้มัด ใส่กันครับ แต่ว่า ทุกปีนะมี นายพรานมีเซียนผู้หนึ่งเขาเจ้าใส่อยู่ประจำครับเด็กน้อยอยู่บ้านนี่แหละ ใส่หมานครับใส่เบ็ดเงียปูผู้นั้น ที่ท่านเพิ่นบ่ แกได้แต่ละเทือนี่เป็น2 โลแกก็ได้ครับปลา ตัวเดียวเลยครับ ปลาเงี้ยปูน้ำห่วยนั่นตัวใหญ่ครับ นี่ลังหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง โอ้ยลังเนี่ยก็บ่มีหยังครับ มันหกบ่มันยานงูยานหยังบ่ครับกบ นะครับลังนั้น บ่มีหยังครับเดี๋ยวลงไปแล้วไปที่สามทิศขอเก็บขอกู้ก่อนครับทำความสะอาดเดี๋ยวเขาไปเอา ไปไว้ แล้วก็ย่างไปเบื้องป่าอยู่ตรงพุ่นแล้วครับ ไปเบื้องตรงมันสิสวย มีกบน้อยตัวเดียวแหละพี่น้องเงียบกบรอบกบ ได้บ่ได้ก็ถือว่ามา เอาบรรยากาศช่วงเช้าๆอยู่น้ำทงน้ำหน้าเนาะครับเนาะ การหาอยากหากิน ก็มีมือใดมือบ่ครับ เอาไว้นี่ใส่ถุงแล้วเขาก็ย่างกลับไปทางเก่านี่แหละครับ เดี๋ยวเอาถุงเกี่ยวกัน นี่กบกับ ปลารอบห้องเมื่อกี้นี่ ตัดแปนหมดแล้ว นี่ตัดแปนหมดแล้วเป็นตะเบื้องแล้ว นี่น้ำกับบ่โตนดอกแต่ว่า มีปลาแลนปลาดีดอยู่ครับนั่นนั่นนั่น ไปลงไปเบิ้ง น้ำกัน ไป โอ้หลายเติบอยู่พี่น้องหลายเติบอยู่ โอ้หลายอยู่พุ่นนะพุ่นนะ เดี๋ยวขึ้นไปพี่ให้น้องเขาเบิ้ง เต้นบ่พี่น้อง ทั้งปูทั้งปลานั่นแหละ เต้นดีแต่ปลาคอตัวนี้ โอ้ได้หลายก็ว่านอยู่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยว สิเต้นครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวใส่ถุง ไปพี่น้อง เอาปลามาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ใส่หลายเติบอยู่เด้พี่น้องหลายก็ว่านพุ่นเด้ปลาดุกปลาคอ เอา เช็คเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ไปบัดนี้เฮา ส่วนด้านล่างไม่มีหยังดอก เงียบๆอยู่ครับ ถ้าปลามันถือก อันมันสีน้ำมันสีน้ำอยู่น้ำด่างเขียวอยู่น้ำตรงเขาเนี่ยมันสี ปลามันดิ่นเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิเป็นห้อยอยู่ครับ เดี๋ยวเอาปูออกก่อน เอาปูออกใส่ถุงน้ำกันก่อนครับ เดี๋ยวมันสิกัดปลา ไปครับสามทิศกับศิลาพี่ล่าน้องอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวสามทิศขอตัวขออนุญาต ย่างหาเลาะเบื้องไห้เบื้องหน้าเบื้องน้ำก่อนครับเบื้อง ว่ามันที ยังพอมีน้ำมีหยังบ่ครับย่านเขาบ่แก่เดี๋ยวไปอัดน้ำอัดหยังไปก่อน ก็นี่แหละครับผลงานเขาสรุปให้พี่ให้น้องเขาเบื้องแล้วล่ะ นี่กับปลาโต้งปลารอบครับ กับกบ นี่อีปูครับ ก็ถือว่า พอได้อยากได้กินพี่น้องออกมาหามาเฮ็ดไว้ พอบ่ได้ซื้อเพื่อนเนาะครับ ให้ยายนางต้มยายนางแกงแน่สามทิศกะสีเอาไว้เฮ็ด ใส่ห่อข้าวห่อน้ำไปทำการทำงานครับเอาสิลาพี่ลาน้องกับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงหน้าจังสีเลยครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ